พิ่งเป็นพ่องานจัดปาร์ตี้สละโสดให้เพื่อนซี้ หมากปริญพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ เล่าบรรยากาศความสนุกพร้อมถูกถามอัปเดตงานแต่งงานของตัวเองกับสาว ญาญ่า-อุรัสยา สเปอร์บันด์ ในงานเปิดตัวรถจักรยานยนต์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกรุ่นใหม่ New Honda Giorno บวก ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ถามถึงปาร์ตี้สละโสดที่จัดให้หมาก จริงๆจัดวันเดียวกันทั้งว่าที่เจ้าบ่าวและว่าที่เจ้าสาวครับ สนุกครับ มันตามแบบฉบับแมนแมน ยิ้ม ทีมจริงๆคือเราอยากทำอะไรที่มันสนุกสนุกเอาความเป็นเด็กกลับมา เอาความที่เราไม่ต้องคิดอะไรความบ้าบ้า ความมันมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับ มันมากครับ ยิ้ม ตื่นมาก็ปวดหัวอื่นๆครับ หัวเราะเต็มที่กันมากครับ วันนั้นก็มีไปเล่นเลเซอร์เล่นโกคาร์ท เพื่อนเปิดร้านหมาล่าก็ทำช่อดอกไม้หมาล่าใส่เครื่องดื่มมาให้ คือด้วยความที่พี่หมากยุ่งมากๆ ก็มีโอกาสแค่วันนั้นวันเดียวเราก็พยายามเต็มที่ที่สุดผมอยากทำให้พี่หมากมีความสุข ตบท้ายด้วยการไปกินข้าวกันมีเกมเล็กๆน้อยๆ แล้วพี่หมากก็พูดความในใจซึ่งเป็นโมเมนต์ที่ดี ระหว่างฝั่งเจ้าบ่าวกับฝั่งเจ้าสาวอันไหนหนักหน่วงกว่ากัน ถ้าความหนักหน่วงก็ทางผมครับ หัวเราะ แต่ถ้าความสวยและความสนุกก็น่าจะเป็นทางสาวๆ เช้าชนเช้าเลยไหม ก็ตะวันตกยันตะวันขึ้นครับ ยิ้ม หมากพูดความในใจอะไรบ้างเขาก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กันมาจนถึงวันนี้ เพราะจริงๆพี่หมากเป็นคนที่ไม่ค่อยได้พูดอะไรลึกซึ้งมาก วันนั้นเขาก็ได้พูดอะไรออกมาที่ทำให้เราทุกคนรู้สึกว่าดีใจนะที่เราทุกคนได้มีพี่ชายแบบพี่หมาก ส่วนผมไม่ได้มีพูดอะไรกับพี่หมากเลย เพราะมีหน้าที่ต้องคอยดูแลเรื่องนั้นเรื่องนี้เสมือน organizer ครับ งานมั่นหมากคิมได้ไปไหมงานมั่นไม่ได้ไปครับ พอดีทางเขาจัดเฉพาะครอบครัวเราก็ติดถ่ายละครด้วยย่าก็ไม่ได้ไป ของผมรอไปอิตาลีครับ วันนั้นเราก็อวยพรไปตอนเช้าว่าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ และยินดีกับขึ้นบ้านใหม่ด้วยงานเขาน่ารักมาก ชุดพี่หมากกับชุดคิมน่ารักสวยมากหล่อมาก แล้วงานของเราต้องมีแบบนั้นด้วยไหมของผมยังไม่ final ตอนนี้ยังคุยคุยกันอยู่ครับ แต่ก็มีไอเดียมีฝันฝันมีพิมพ์พิมพ์ไว้ว่าอยากได้แบบไหน แสดงว่างานหมากก็เป็นต้นแบบให้งานเราด้วย ใช่ครับ มีส่วนทำให้รู้สึกว่าเมื่อไหร่จะถึงวันของเรานะ ยิ้ม เราอยากให้มันออกมาเป็นยังไงอยากให้มันราบรื่นไม่อยากให้มีเรื่องปวดหัวความคืบหน้าของงานเราไปถึงไหนแล้วตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการหาไอเดียครับกลัวไหมว่าพอใกล้วันจริงๆจะมีทะเลาะกันบ้าง ไม่ครับเพราะญาญ่าเขาบอกเสมอว่าถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราต้องคุยกันสองคนจะไม่ใช่ว่าเอาความชอบของคนใดคนหนึ่งเป็นหลักต้องหาครึ่งกลางครับยิ้มแล้วจะตามใจเขาไหมผมก็ตามใจนะแต่ว่าอะไรที่เราอยากได้อยากให้มีคงจะบอกเขาครับซึ่งหลายๆไอเดียก็ตรงกันนะครับได้วันหรือยังยังยังทำท่ารูดซิปปากนัดกันไว้ว่าจะยังไม่บอกครับยิ้มไม่ใช่หรอกคือยังหาวันลงตัวไม่ได้เพราะมันมีหลายที่ทีนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะเอาวันไหนเพราะคุณแม่ก็ดูฤกษ์ให้อยู่ครับแต่ปีหน้าแต่งแน่ยังยังไม่บอกขอเก็บไว้เป็นความลับก่อนยิ้มจะจัดทั้งที่ต่างประเทศและไทยด้วยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง plan ดีๆเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็เยอะเรื่องของแขกในงานด้วยก็สำคัญเลยยังไม่อยากระบุว่าจะจัดปีหน้าได้ไหมหรือว่าวันไหนในวันเดียวกันนั้นฟากสาวยาย่าก็มาร่วมงาน Big Camera Big Pro Day ครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้ถูกถามเรื่องงานแต่งด้วยเห็นไปร่วมงานแต่งเพื่อนน้ำตามาเยอะเลย เป็นคืนที่ร้องไห้เยอะที่สุดในชีวิตเป็นเพื่อนคนแรกในกลุ่มที่มหาวิทยาลัยที่แต่งงานด้วยประทับใจมากเป็นงานแต่งงานที่สวยมากเลยสนุกมากๆมองย้อนมาที่งานแต่งของเราไหมว่ามันจะเป็นยังไง จริงๆย่าเป็นคนที่ไม่ได้ร้องไห้ทุกสถานการณ์ตอนที่พี่แบร์ขอทุกคนก็ถามว่าไม่ร้องไห้เหรอเลยรู้สึกตกใจตัวเองตอนที่ไปงานแต่งเพื่อนแล้วเห็นเพื่อนเดินลงมาร้องไห้เฉยเลยก็เลยยังคิดและลุ้นอยู่ว่างานตัวเองจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้คิดว่าโมเมนต์ไหนในงานจะเรียกน้ำตาเราได้มากที่สุด น่าจะเป็นตอนที่เดินลงมากับพ่อมั้งคะน้ำตาคลอเพื่อนแต่งไปแล้วสองคนแล้วญาญ่าแต่งปีหน้าถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาบอกณเดชน์บอกว่าคู่เราจะไม่ทะเลาะกันเรื่องการเตรียมงานแต่งงานเหมือนคู่หมากคิม เพื่อนแกงเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอหัวเราะปกติเรื่องการตัดสินใจเราไม่ค่อยทะเลาะกันอยู่แล้วเพราะญาญ่าเป็นคนตัดสินใจโนพี่แบร์เป็นคนฟันธงเรื่องการจัดงานเราจะช่วยกันคิดครึ่งครึ่งค่ะสิ่งที่เราอยากเห็นในงานแต่งงานของเราได้บอกณเดชน์ไหม ย่า request อย่างเดียวคือเรื่องของสถานที่ที่นอร์เวย์ซึ่งตรงนั้นยังบอกอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ายังไม่ไปถึงไหนเลยตอนนี้ยังติดเรื่องสถานที่ใช่ค่ะณเดชน์บอกกลัวเรื่องงบงานแต่งเรากลัวไหม ไม่ค่ะงานแต่งที่นอร์เวย์เราเป็นคนเตรียมงานเองใช่ค่ะย่าเป็นคนอีเมลเป็นคนทำเพราะพูดภาษาได้ค่ะเริ่มดีลงานแล้วคิ้วหัวเราะระดับหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่มีใครคุยกับเราเลยเหมือนเราคุยกับตัวเองอยู่ค่ะทีมงานเราแบบต้องมีดอกไม้เยอะไม่บอกพี่สาวเราช่วยไหมช่วยสุดฤทธิ์แต่ยังไม่มีใครคุยกับเราเลยเรื่องเรือนหอล่ะอันนั้นณเดชน์ต้องสร้างค่ะยิ้มแต่ยังไม่ได้สร้างค่ะเจอครั้งหน้าถามพี่เขาเลยสรุปแล้วได้ฤกษ์หรือยังเพราะณเดชน์เขารูดซิปปากอยู่ ปีหน้าค่ะยิ้มแต่ว่าไกลหน่อยค่ะไม่ปีหน้าก็ปีถัดไปค่ะ